ไม่ไป <coughs> สวัสดีครับกับ นี่ฮะมาถึงอีกช่วงหนึ่งแล้วครับสำหรับรายการ วันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยโรงเรียน Rayongwittayakom ฮะขออนุญาตถ่ายรูปฮะ
ไม่อันนี้ถ่ายวิดีโอเหรอ
โอ้ย อ๋อก็มาถึงช่วงสำคัญแล้วนะคือช่วงตะลุยฐานเนี่ย ก็มันจะมีเนี่ย สมุด กิจกรรมชุมนุมเนี่ย ซึ่งบังคับให้นักเรียนเข้าร่วมฐานนะ
วันนี้สวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดี
นี่คือใบชุมนุมนะคะ
ใช่แล้วครับ
ให้พูดป่ะให้พูดป่ะ
ครับ
ให้พูดป่ะ
ได้พูดดิ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันชุมนุมของเด็ก Rayongwit นะคะ งานนี้จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ เป็นชุมนุมแล้วก็รวมถึงตลาดนัดมือสองด้วยนะคะ
ครับผม
เป็นงานที่โชว์ความสามารถแล้วก็โชว์การขายของเด็กที่นี่นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ไปดูกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ บ๊ายบาย
ครับเชิญครับ มาอีกรูปหนึ่งก็มาถึงฐานนี้ชื่อว่าอะไรฐานนี้ชื่อว่าอะไร อ่าครับขายสาหร่ายกับข้าวมันนะ อะไรยี่ห้าบาทนะครับผม เอาละครับ ได้ได้เดี๋ยวจะซื้อให้อ่ะ ซื้อก่อน เดี๋ยวเซ็น จริงดิ ทิมมี่ ผมว่าอยู่ในฐานของทัพหกนะ โอ้ย โอ้ยพลาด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 แล้วพลาดแล้ว พลาดแล้วเสียตังฟรี
กูเสียตังค์เพื่อ
ลายลายเซ็นขอลายเซ็น ผ่านฝนเหรอ ฮะ ฐานเนยอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ไอเนี่ยแถวแถวเรือร้อยไอ้
อ๋อได้ จ้าจ้า ผมก็อยู่ในฐานที่ชื่อว่าลดร้อนด้วยมือเรานะของนักเรียนระดับชั้นม หนึ่ง วันดี สองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งแล้วก็สองสามหกนะ ซึ่งม หก จองไว้สามห้องนะหกทับสองนะครับผม
หนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งและห้องสองสองหก
เรื่องไข่เจียว มะนาว หวัดดี นี่ ดาวเข้าได้กี่ฐานแล้วมั้งเนี่ย เข้าเข้าไปแล้วกี่ฐานกี่ชุมนุม สามชุมนุม หวัดดี อย่าบังหน้าเบลดิ อุ้ย หามะนาวหน่อยหามะนาว มาแล้ว มาอีกแล้วครับกับฐานที่มีชื่อว่า ดี ไอ วาย by Gifted นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ ฐาน ฐานนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับการทำพวงกุญแจกับสมุดทำมือค่ะ
ครับผม
พี่อยู่ล้วงไห่ไหม ไม่ตอบอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเขียนชื่อเธอไม่มีตังค์ตังค์จะหมดแล้ว ล้วงล้วง
บัตรอ๋อบัตรล้วงไห รู้ว่าบัตรล้วงไหซื้อแล้วแต่
จะล้วงใช่ไหมอ่ะมาล้วงค่ะเอาอันที่มันมีกระดาษนะพี่อู ต้องถ่ายด้วยใช่ไหม
สิบนาฬิกายี่ สามสิบนาทีครับผม อันนี้ชื่อว่าอะไรครับ
อันนี้ชื่อว่าแอบ
ถ่ายภาพภาพเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับถ่ายภาพเวอร์ๆของทุกคน
ครับผม ประประวัตินี่ฮะองค์ประกอบพื้นฐานนะฮะ นี่ความสมดุล การถ่วงน้ำหนักผ้าจะต้องถ่วงยังไง
การโฟกัสด้วยโฟกัสโฟกัส
ที่สำคัญจุดสนใจมันต้องอยู่ตรงกลาง เนี่ยที่ แล้วก็การเน้นสี ความสมดุลดุลของสีด้วยโทน balance โทนร้อนโทนเย็น สีเข้มสีอ่อนนะฮะ ประกอบพื้นฐาน
แล้วนี่มีตังเข้าสินะ โดนดูดไปเป็นห้าสิบหกสิบแล้วเนี่ย